เบื้องหน้าต่อจากนี้ไปนะก่อนจะรับพรนะอาตมาจะขอ สมุทนียกถาเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในการที่พวกเราทั้งหลายทำบุญ นะเพิ่นว่าบุญนะย่อมเป็นที่พึ่ง ของเราสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว นะบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์คือกันกับเฮาอาศัยปัจจัยเงินทองในโลกมนุษย์ของเฮานี่ปัจจัยเงินทองก็เป็นที่พึ่งของเฮา ในขณะที่เฮายังมีชีวิตอยู่ นะแต่ว่าบุญนี่เป็นที่พึ่งของเราในขณะที่เฮายังมีชีวิตอยู่ด้วย หรือว่าละโลกนี้ไปแล้วด้วย นะเพราะว่าบุญกุศล เป็นเครื่องบำรุงจิตใจ นะของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายนะจะเกิดความ เรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะจิตใจมีสุขติ จิตใจมีความร่มเย็นเพราะอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง นะบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจ เปรียบเสมือนอาหารหล่อเลี้ยงกายกายเฮาจะมีพละกำลังได้ก็เพราะอาหารที่เฮากินเข้าไปทุกวันทุกวัน จิตใจของเฮานี่นะที่จะมีความหนักแน่นมีความเยือกเย็นมีความเบิกบานได้หรือมีความสุขได้ ก็เพราะบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงนะบุญหล่อเลี้ยงจิตใจจิตใจย่อมมีความสุขมีความอิ่มใจ จิตใจมีความร่มเย็นนะจิตใจมีความเบามีความสบาย นะแล้วก็เฮ็ดให้จิตใจของเรามีสุคติถ้าใจเรามีความสุขใจเรามีพละมีกำลังเราก็มีความสุขในปัจจุบันด้วย แล้วก็มีความสุขในปรโลกเบื้องหน้าด้วยนะเพราะว่าใจเป็นสิ่งที่บ่ตาย ร่างกายของเรานี่เป็นสิ่งที่บ่มั่นคงถาวร นะอยู่ได้บ่เกินร้อยปีนะก็สิถึงแก่ อ่าเรียกว่าอนิจกรรมหรือว่าถึงแก่ความตายนะถึงแก่ความบ่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสังขารก็ย่อมจะบ่สามารถที่จะมั่นคงอยู่ได้นะมีความเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีความดับไปในที่สุด ร่างกายนี่เรียกว่ามีอายุการงานที่น้อยนิดนะแต่เปรียบเทียบกับสภาวะจิตใจของสัตว์โลก จิตใจของสัตว์โลกเที่ยวเกิดเที่ยวตายนับประมาณบ่ได้แต่ว่าร่างกายของเฮา นะเรียกว่าเกิดตายเกิดตายแต่ละอัตภาพนี่บางภพบางชาติก็ได้ร้อยปีบางภพบางชาติก็ได้สิบปีเก้าปีสามสิบปี บ่แน่นอน อุปมาอุปไมยนะคือกันกับเสื้อผ้าหน้าแพรที่เฮาใส่เฮาสอย เฮาใส่ไปหลายชุดแล้ว นะแต่ว่าตัวเฮาเองก็บ่ทันตายเสื้อผ้าหน้าแพรเนี่ยเปลี่ยนนะเปลี่ยนอยู่ปีละชุดสองชุดหรืออาจจะสองสามปีต่อชุด นะมันก็ได้ประมาณนั้นแต่ว่าตัวเฮานี่ ยัง ยังอยู่นะมันก็เลยคล้ายๆกับว่ามันทนกว่าเสื้อผ้าหน้าแพรชั้นใดคือกัน จิตใจของสัตว์โลกนี่นะเป็นของที่เรียกว่าทนทาน แม้ร่างกายจะแตกดับไปหลายภพหลายชาติหลายอัตภาพแล้วก็ตาม แต่ว่าจิตใจของเฮาเนี่ยยังยังต้องเที่ยวไป นะจึงจำเป็นอย่างยิ่งต้องอาศัยการบำรุง นะบำรุงจิตใจเพื่อให้เกิดมีพละมีกำลังมีกุศลธรรมเป็นเครื่องติดตามไป คือการกับเฮากินข้าวกินน้ำเพื่อให้ร่างกายเฮาแข็งแรงเสียทำการทำงาน แม้เสื้อผ้าหน้าแพรมันขาดไปแต่ว่าร่างกายเฮายังอยู่นะมันก็เที่ยวไปได้นะก็ทำการทำงานได้ ร่างกายอาศัยอาหารเป็นเครื่อง อ่าปรุงแต่งอาศัยเสื้อผ้าหน้าแพรเป็นเครื่องปกปิด นะแล้วก็อาศัยบ้านอาศัยเฮือนอยู่ยารักษาโรคนะเป็นเครื่องซอยเรียกว่าปัจจัยเครื่องอาศัยของร่างกาย จิตใจของเฮาอาศัยบุญอาศัยกุศลอาศัยความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องนำไป พุทธเจ้าบอกบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์นะในโลกนี้ก็ตามโลกหน้าก็ตาม นะเมื่อเฮาตายจากอัตภาพได้แล้วใจเฮาบ่ตายนะใจเฮามันก็ออกจากร่าง หรือว่าร่างเฮามันแตกดับไปใจบ่สามารถที่จะใช้งานได้ต่อไปแม้จะไปเผาแม้จะไปฝังแม้จะไปหยังก็ตาม นะความรู้สึกหยังก็ตามมันก็เบิดไปในขณะที่วิญญาณออกจากร่าง หรือว่าวิญญาณทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกายแตกดับไป นะคันบอกว่าวิญญาณวิญญาณเขาอาจจะเข้าใจว่านะเป็นจิตวิญญาณนะวิญญาณทั้งกายเนี่ยมันเป็นวิญญาณเกี่ยวกับเส้นประสาทคันเพราะว่าน้ำภาษาแพทย์เอิ้นเส้นประสาท ประสาทตาประสาทหู ประสาทกายประสาทลิ้นประสาทความรับรู้นะอาการที่มันเกิดขึ้นในตาในหูในจมูกในลิ้นในกาย ถ้าประสาทมันเรียกว่ามันเสื่อมสภาพนะหรือว่ามันบ่สามารถทำงานได้ นะเฮามีขาก็บ่มีความรู้สึกเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตเพราะเส้นประสาทการรับรู้มันตายประสาททั้งตาตายกับตาบอดมองบ่เห็นภาพแม้นมีตาอยู่แต่ว่าก็บ่เห็นภาพหูคือกัน นะคันบ่นำภาษาแพทย์เอิ้นประสาทระบบประสาท นะคันบ่นำภาษาธรรมะเอิ้นวิญญาณวิญญาณแปลว่าการรับรู้ทั้งตานะเรียกจักษุวิญญาณรับรู้ทั้งหูเรียกโสตวิญญาณ การรับรู้นี่มันมันมันเป็นสภาวะที่มีอยู่ในขันธ์ห้าในร่างกายเฮา แต่ว่าบานี่วิญญาณอย่างหนึ่งคือวิญญาณการรับรู้ทั้งใจ การรับรู้ทั้งใจเนี่ยแม้แต่ว่าอัตภาพเขาแตกดับไปแล้วตาหูจมูกลิ้นกายแตกดับไป แต่ว่าความรู้ทั้งใจยังยั่งอยู่เรียกว่าวิญญาณวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณที่เที่ยวไป ตัวนั้นอาศัยบุญอาศัยบาปเป็นเครื่องตกแต่งขณะใดที่บาปมันครอบงำจิตของสัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมไปเสวยทุกขเวทนาเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์นรกสัตว์ติสัตว์ติรัจฉาน นะเหตุให้เกิดความทุกข์นะเหตุให้เกิดความกระซับกระส่ายห้อนห้นใจห้อนใจห้นเพราะไฟแห่งราคะโทสะโมหะปกคลุม นะคล้ายๆกับว่าหุ้มล้อมจิตใจในโยนะมันก็เลยเกิดความทุกข์ความทรมาน แต่ว่าขณะใดที่กุศลธรรมบุญกุศลธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจ นะย่อมจะดับไฟแห่งราคะโทสะโมหะนะบุญอันใดที่เราได้เฮ็ดลงไป อันเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นสัตว์อื่นด้วยกันในท่านรักษาศีลภาวนา บุญเรานี่แหละมันสิไปทำให้จิตใจของเรามีความเยือกเย็นมีความสุขแล้วก็มีความรู้แล้วก็มีความตั้งมั่น นะถ้าจิตถ้าเป็นอย่างนี้เรียกว่าจิตเราประกอบไปด้วยบุญแล้วก็ประกอบไปด้วยกุศล บุญคือความสุขความเยือกเย็นความอุ่นใจกุศลคือความฉลาด คือกันกับคนเฮานี่มีตาดีร่างกายก็ดีแข็งแรง แล้วก็ดวงตาก็ดีนะร่างกายแข็งแรงเรียกว่าซ้ำกันกับคนมีบุญซะนะแต่ว่าดวงตาแจ่มใสเนี่ยเรียกว่าคนมีกุศล ถ้าดวงตาเฮาแจ่มใสสามารถที่จะมองเห็นระยะไกลระยะใกล้นะเห็นสีดำสีขาวสีนั่นสีนี่อันนั้นเรียกว่าปัญญาของเราสามารถหูบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์นะเฮาก็จะแยกแยะ แยกแยะสิ่งใดควรสิ่งใดบ่ควรนะภพภูมิอัตภาพอันใดที่เฮาจะไปเกิดในสันคันเฮามีดวงตามีปัญญา เฮาก็สามารถที่จะเลือกเกิดได้นะอัตภาพใดที่เรามันควรแก่เรา ถ้าเฮามืดบอดนะบ่สามารถที่จะเลือกได้อันใดอยู่ใกล้มือเฮาก็เอา เอาในส่วนที่มันไกลนะท่านใดคือกัน บาปอกุศลทั้งหลายมันครอบงำจิตสัตว์โลกบางจำพวกนะย่อมจะบ่รู้จักผิดถูกดีชั่วมักจะไปเกิดในอบาย เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน เลือกเกิดบ่ได้อำนาจบาปกรรมมันดึงไปจังว่าพวกเราทั้งหลาย เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์นะเป็นภพภูมิที่มีเรียกว่ามีบุญเป็นพื้นฐานมาเพราะว่าอัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์นี่ต้องอาศัยบุญเป็นจำนวนมากบุญกุศลที่เราก็ได้สั่งสมมาแต่อดีตจนในอัตภาพของความเป็นมนุษย์ขึ้นมาแล้วเมื่อเขาได้มาแล้วบาดเขาควรที่จะเรียกว่าต่อยอดหรือว่าสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มเติมเพื่อรองรับ อัตภาพต่อไปหรือว่าร่างกายของความเป็นมนุษย์หรือเทวดาต่อไป ถ้าเฮาประมาทนอนใจใส่แต่สมบัติเก่าจนมันเสื่อมสภาพไปโดยที่เฮาบ่สร้างบุญกุศลใหม่ขึ้นมารองรับอัตภาพเบื้องหน้านะก็คล้ายๆกับว่าคนเฮานะคันแม่นทำงานข้าราชการว่าซั่นเงินเดือนออกก็หยุดทำงานเกณฑ์เงินเงินเดือนที่มันออกนี่เกณฑ์ไปจนเบิด เบิดแล้วบานก็ไปทำงานใหม่จ้ะนะเป็นในลักษณะนั้นในช่วงที่เฮาบ่มีเงินเฮาทำงานไปเงินเฮาก็บ่มีเนี่ยมันก็เฮ็ดให้เฮาลำบากนะซื้ออยู่ซื้อกินก็บ่มีเพราะว่าเฮาใช้จนเบิดแล้ว ทุนก็บ่มีนะเอาไปมามันก็เลยเกิดความยากลำบากบางครั้งต้องได้กู้หนี้ยืมสินเพราะขาดทุนการต่อเนื่องของความสุขของเฮามันก็เลยบ่มีฉะนั้นที่เฮาอยู่มาได้ก็เพราะหนึ่งอาศัยทุนเดิมทุนเก่าสองคือสร้างเหตุในปัจจุบัน นะเพื่อประโยชน์ในภายภาคหน้า นี่เฮามีบุญกุศลเป็นทุนเดิมมานะเฮาอย่าไปลืมนะคนก็เสวยความสุขเสวยบุญเก่าบ่สร้างบุญใหม่เมื่อบ่สร้างบุญใหม่แล้วเมื่อมันเบิดบุญเก่าแล้วบาดนี้นะเฮาก็ตกอยู่ในภาวะลำบากนะจังว่าพวกเราทั้งหลายเฮายังมีชีวิตอยู่เฮายังมีโอกาสนะควรที่จะเสริมสร้างบุญญาธิการบุญกุศลทั้งหลายเพื่อโลกเบื้องหน้าด้วยนะเพื่อปัจจุบันนี้ด้วยและก็เพื่อเป็นแบบอย่างของชนรุ่นหลังด้วยนะการที่เฮาสร้างประโยชน์ตนก็คือว่าสร้างประโยชน์ผู้อื่นการที่เฮาสร้างประโยชน์ผู้อื่นก็คือว่าการสร้างประโยชน์ตนฉะนั้นเฮาจึงยังความบ่ประมาทให้เกิดขึ้นนะถ้าบุคคลใดบ่มีความประมาทหรือบ่ตั้งอยู่ในความประมาทบุคคลนั้นย่อมจะเห็นสาระนะสาระในชีวิตสาระในการที่เฮาเกิดขึ้นมาและเฮาย่อมจะเอาโอกาสหรือว่าเอาประโยชน์นะของความเป็นมนุษย์นี่ได้มาก มากที่สุดแต่ว่าถ้าผู้ใดประมาทนอนใจคือกันกับคนนอนหลับสินอนหลับมันเหตุการณ์เหตุงานก็บ่ได้บ่สามารถรับรู้รับทราบอิหยังต่างๆนะเอาความสุขจากการนอนหลับแม้นสินอนได้นานปานใดว่าซั่นนะประโยชน์มันก็บ่เกิดขึ้นนะการพักผ่อนเนี่ยก็จำเป็นแต่ว่าก็พักผ่อนให้พอประมาณนะเพราะว่า ผลของการนอนมันมันมีบ่หลายปานใดบ่มีผู้ใดสิไปให้เงินนำเงินเดือนเพราะการนอนของเฮา นะเฮาจะได้เงินได้ทรัพย์ก็เพราะการทำงานแม้สิข้าราชการหรือค้าขายหรือพอให้พอหน้าคือกันเฮาทำงานจึงมีผลงานเฮาสร้างประโยชน์จึงได้รับประโยชน์ตอบแทน นะเฮาสร้างบุญบุญก็ย่อมจะเกิดขึ้นที่ใจนะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเฮาเป็นมนุษย์ในขณะที่เรายังมีกำลังวังชาอยู่เฮาบ่ควรประมาท จงตั้งใจบำเพ็ญประโยชน์ในปัจจุบันด้วยความมั่นความขยันด้วยความเก็บหอมรอมริบนะมีความอ่าเรียกว่าทำการงานที่ชอบนั่นแหละก็คบมิตรที่ดีนะอย่าจะไปคบคนพาลมันสิชักนำเฮาไปสู่หนทางที่เป็นความเสื่อมนี่เรียกว่าการทำประโยชน์ในปัจจุบันอีกอย่างหนึ่งคือการสร้างประโยชน์เพื่ออนาคตด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลด้วยการตั้งจิตศรัทธาให้เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย นะและการเจริญปัญญาให้รู้จักบาปบุญคุณโทษแยกแยะผิดถูกดีชั่วให้ชัดเจนและก็ละในสิ่งที่มันเป็นความชั่วละบาปละสิ่งที่มันเป็นโทษบำเพ็ญสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เป็นคุณทั้งตนเองและผู้อื่นเฮาก็ย่อมจะได้รับประโยชน์นะเป็นที่พึ่งของเฮาในโลกเบื้องหน้าหรือในปัจจุบันนี้ด้วยฉะนั้นเมื่อเนี่ยอาตมาในฐานะเป็นครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ขออนุโมทนา ในกุศลและเจตนาของเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายซึ่งเมื่อนี้ก็เรียกว่าเพิ่นสร้างบุญหลายสิ่งหลายอย่าง นะบุญที่เฮาเห็นไปก็คือเพิ่นสร้างที่พักสงฆ์นะเรียกว่าถวายที่ดินจำนวนสี่สิบไร่ให้แก่พระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการอ่าเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมของพระเจ้าประสงค์นี่ก็ถือว่าเป็นการเสียสละอันประเสริฐนะสร้างสิ่งที่มันเป็นถาวรเป็นสิ่งที่บ่ตายโดยง่าย วัดวาอารามนี่สร้างแล้วตัวหนึ่งเป็นอยู่ได้เป็นร้อยๆปีก็ชื่อว่าเป็นการ ริเริ่มที่ถูกต้องที่ดีงามและก็เป็นเครื่องมือที่เรียกว่าสามารถประกอบบุญให้แก่จิตแก่ใจของเราได้นาน เฮาทำบุญแนวอื่นก็อาจจะอยู่ได้บ่ได้นานแต่ว่าบุญคือวัดวาอารามนี่เฮาสามารถเก็บเกี่ยวบุญโดยอาศัยพระเจ้าประสงค์หรือญาติโยมไปประพฤติปฏิบัตินะผู้ใดไปปฏิบัติเฮาก็มีส่วนแห่งบุญของเพิ่นนำเพราะว่าสถานที่เฮาได้ลงทุนลงไปแล้ว ได้สร้างบุญไว้ในพุทธศาสนาแล้วจึงเป็นสิ่งที่เฮ็ดได้ยากแต่ว่าเฮาก็ได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮ็ดได้น่าได้ยากนั้นนั้นได้แล้วนะเฮาก็จึงภูมิใจอีกอย่างหนึ่งบุญกุศลนะเฮาก็ขอน้อมอุทิศไปให้แก่คนป่วยที่เป็นมารดา นะเพราะว่าบุญจำเป็นทั้งคนที่ยังป่วยคนที่บ่ป่วยคันเพิ่นได้บุญได้รับรู้การกระทำดีของเฮาเพิ่นก็จะมีความอิ่มใจใจก็จะมีพลังเฮาก็แผ่ส่วนบุญคือกันกับเฮามีอาหารเฮาแผ่อาหารให้แก่พี่แก่น้องพี่น้องก็ได้กินบุญคือกันเมื่อเฮาแผ่ส่วนบุญให้แก่พี่แก่น้องแก่คนป่วย ว่าพ่อแม่พี่น้องก็ย่อมจะได้รับความสุขความร่มเย็นความอิ่มใจ นะหรือว่าแผ่ให้แก่คนตายคนตายก็ย่อมได้รับความสุขความร่มเย็นฉะนั้นบุญทั้งหลายทั้งปวงที่เฮาเฮ็ดในครั้งนี้ก็ขอจงมาร่วมกันเป็นตบะเป็นเดชะในการกำจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยสิ่งบ่ดีบ่งามทั้งหลายจงให้หมดไปสิ้นไปขอความสุขความเจริญจงเกิดขึ้นมีขึ้นแก่พวกเฮาทั้งหลายทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ